ทำไรอ่ะ เฮ้ยนี่นายอีกแล้วเหรอ ทุเรศอีกโรคจิตนี่ห้องสมุดนะเว้ย ยังไม่หยุดอีกอ่ะ
อย่าอย่าเฮ้ย อ้อยอ้อย ไม่ไม่ไม่อ้อย
ตาย
ครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะว่าทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูก
รายการ OIC ของเราครับ วันนี้สนุกแน่ๆนะครับ เพราะว่าเรามี ห้า คนดังในวงการบันเทิงนะครับ ถ้าเปรียบเป็นปลาในมหาสมุทรนะฮะ แต่ละคนเนี่ยก็อาจจะเป็นปลานิโม่ปลากระเบนนะฮะ แต่ว่าแน่นอนที่สุดครับ หัวหน้าใหญ่ของแก๊งแก๊งนี้ฮะ เปรียบเสมือนปลาฉลามขาว ทั้งดุทั้งโหดร้ายนะครับ วันนี้เขาอยู่ในรายการเราเลยครับ พี่ฟองเบียร์กับโปรเจกต์ Love Pill สอง
สวัสดีครับพี่ปลาฉลามครับพี่
ปลาฉลามขาวพี่ฟองเบียร์
นี่รายการประมงวะเนี่ย
ปลาฉลามที่มีสาวก
ปลาฉลาม
น้อยๆ
ทั้งลูกปลาน้อย
ทั้งมหาสมุทรนี่ตามเขาคนเดียวนะครับ
ๆตามเขาคนเดียว
เทพยังต้องตามเขาฮิวเลย
ต้องตามเขา เป็นผู้คุมโพไซดอนอีกที พี่ฟองเบียร์
โพไซดอน
สายน้ำ
คือ พูดถึงเทพเจ้า ไม่ใช่สถานที่นะ
ถ้าพี่เป็นฉลามแสดงว่านิกกี้เป็นเหาฉลามใช่ไหม
นิกกี้เป็น
ไปทุกที่เลย
นิกกี้เป็นลูกเต่า
ติดตัวไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวให้แต่ละคนแนะนำตัวกับแฟนๆ OIC หน่อยฮะเริ่มต้นจากผมว่าคนดีที่สุดก่อนแล้วกันเชิญครับผม
ตาถึง สวัสดีค่ะฟิล์มวงกตค่ะ
อ่าพี่ฟิล์มมงกต
ฟองเบียร์ครับ ดีรองลงมา
สวัสดีครับลูกสุภรุจครับผม
เดี๋ยวดูครับว่าใครสุดท้าย
โอ้โห เร็วที่สุดครับ ผมโอ๊ตโลตัสครับผม
ปราโมทปานหา
เสียป่ะดีที่สุดเอฟเฟกต์เขาเรียงอย่างดีที่สุด
เขาหัวเราะจริง
พี่โอ๊ตปราโมทปานหัน
เห็นแบบนี้นะครับ อยู่ในมุมมองของเขาเรียกว่าทีวีเนี่ยเป็นคนดีมากเลย
ตอนแรกผมก็นึกว่าเขาเป็นคนดี
แล้วเป็นไงครับ
ตอนร้องเพลงทีรักเธอไปจนตายนึกเป็นคนดี
นี่รายการอะไรฮะเนี่ย
พอรู้จักกันแล้ว
เป็นไงเป็นไง
เหมือนทาวัดบังเปียบเลย
เฮ้ยอย่าพูดเขาเป็นพระอยู่
แบบเดียวกันเลย
เออใช่เขาเป็นพระอยู่โอ้โห
นะครับแต่วันนี้
ขี้หยาบไหมเนี่ย
ก่อนจะมาโปรโมทเพลงนะฮะแต่ละคนต้องมาแก้ข่าวกันก่อน
โอเคครับอะไรครับ
ข่าวเยอะเหลือเกิน
แต่ละตัวเฮ้ยแต่ละข่าวเนี่ยโอ้โห
แต่ละข่าว
ตัวเลย
ผมพูดถึงข่าวพูดถึง
เฮ้ยเขาด่าด่านายอ่ะ
พาดหัวข่าวแรกครับคุณน้า
ครับข่าวแรกนะฮะพาดหัวข่าวนะครับ พี่ฟองเบียร์นะครับ ประกาศเลิกเขียนเพลง หันมาค้ายาเต็มตัวนะฮะชวนน้องร่วมค่ายหารายได้เสริมครับ
จริงไหมครับพี่ฟองเบียร์
จริง
จริงด้วยยาอะไร
ยาอะไรครับ
ที่เป็นเอเย่นเหรอ
ทุกอย่างที่เขาเป็นข่าว
ผมชอบเลยแหละ มียาอะไรบ้างอยากรู้
ตอนตอนให้ไอซ์ก็เรียกยาไอซ์ไม่ใช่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 
ไม่เอาอย่างนั้น
ไม่ใช่
นี่ยิ่งกว่าคดีรถนำเข้าอีกนะ
ยาบำบัดยาบำบัด
เออ นี่
เออขาย
พี่
ถ้า
เพลงเพลงเพลง
ถ้า อ่า
ครับ
คือเพลงมันก็เหมือนยาไงเหมือนเหมือนเหมือนพวกดนตรีบำบัดอะไรเงี้ย
ครับ
ครับพี่
เวลาเราไปนั่งตามสวนสาธารณะที่เขาเปิดพวกสายน้ำเจ๊แจ้วอะไรกันอะนั่งให้ชิวๆกันอะแต่เรารู้สึกว่าอย่างอย่างสายงานเราเราถนัดแต่งเพลงแล้วก็เขียนเพลงที่มันฟังแล้วรู้สึกดีๆ
ครับพี่
ครับ
อะไรอย่างนั้น
อืม เป็นยาบำบัดเป็นดนตรีบำบัดนั่นเอง
อืม ไม่ค่อยอยากพูดสาระเลยวะ
ครับ
ฟังเอ้ย
เหมือน
สาระได้ครับพี่ฟองเบียร์
เหมือนเวลาที่เราไปสปาฮะนอนนวดแล้วก็มีเพลงทุ่งนิ่งทุ่งนิ่ง
ครับ
สปาเหรอ
อ่า
สปาที่ต้องเลือกต้องเลือกว่า
สปา
สปา
เอาคนไหนมานวดเราด้วยเนาะ
ใช่
ครับ
นวดไทยนวดไทย
ฟังแล้วก็เคิมๆไง
ใช่ครับผม
อันนั้น
นวดโดย
มันจะมี
ฟังแล้วก็
คนไทยเหรอ
มันจะมีมัน
เคิมๆ
อันนั้นมันนวดหรือมันอะไรครับ
จะมีเสียงเพลงมันจะมีอะไรอย่างนี้ให้เราแบบเฮ้ยเคลิ้มเคลิ้ม
ครับ
ใช่
ครับผม
ฮะ
แล้วก่อนนวดถามเลือกคนไหนชอบหนัก
ต้องเป็นแบบนั้นไงแบบพี่ฟองเบียร์เนี่ยต้องหนักหน่อยเพราะหาเส้นยากนะฮะพี่ฟองเบียร์ครับแล้วอัลบั้มนี้นะฮะจัดหนักเลย
ครับ
สำหรับคนที่อกหักรักคุดนะฮะเขา
ครับ
ครับ
บอกว่าฟังกี่ทีเนี่ยน้ำตาจะนองตลอดจริงไหมฮะ
ไม่จริงอ่ะ
ไม่จริงใช่ไหมเนี่ยเขียนมามั่วอีกแล้วเนี่ยเขียนมามั่วอีกแล้ว
ไม่จริง เป็นเพลงรักเป็นเพลงรักเพลงฟังแล้วรู้สึกดีไงเมื่อ
ครับ
ฮะ
กี้ก็พูดไปแล้วไง
ครับผม
ครับผม
ไม่ไม่
พูดไม่รู้เรื่องนะเนี่ย
อยากรู้ว่าแบบ
นิกกี้ไม่ฟังอ่ะ
อยากรู้ว่ายาบำบัดของพี่เนี่ยแบบว่าคนถ้าเกิด
ครับ
แล้วพี่ฟองเบียร์ถ้าถ้าเกิดพี่จะโหดขนาดนี้พี่ออกตอนนี้เลยไหม
คนเพิ่งแบบ
เฮ้ยไม่ได้ไม่
เชิญเลยเหรอ
เออ
ได้ไม่ได้เรารักกันเรารักกันเรารักกัน
เฮ้ยอย่าเพิ่งให้เขาพูดหน่อย
เชิญออกเลยเนี่ย
รักกันรัก
เรารักกันรักกัน
อืม
เออเออพูดหน่อยบอกว่าเพลงนี้ครับ
คนไม่สนิทกันไม่แซว
Love Pill นะฮะยาบำบัดเนี่ยนอกจากความรักแบบว่าฟังดีๆแล้ว
อืม
ครับ
อกหักฟังได้ไหมหรือว่าแบบ
อกหักก็ฟังได้
แฟนไปมีชู้ฟังได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ เดี๋ยวคงจะแต่งเพลงแบบนั้นนะฮะ
ครับผม
รอเพลงต่อไป
เออ
รอหลังจากกะทันหันก่อน
ครับ
แล้วไปถามเกี่ยวกับประสบการณ์ความรักของแต่ละคนในชีวิตจริงเนี่ยมีใครที่มีประสบการณ์ความรักตรงกับ
ครับ
Love Pill สองมั่งฮะอยากรู้ไหมคุณรุจศุภรุจครับ
ครับ
ครับ
กระทันหันครับพี่
โอ้โห
ทหารทำไม
ถามถูกคนแล้วครับผม
ถามถูกคนละ
กระทันหัน
ถามถูกคนแล้วครับผม
ทำไมครับ ก็
เกิดบ้างไหมฮะ
มันต้องมีเนี่ย
เดินเจอใครปุ๊บอยากจะเข้าไป
นะแต่จริงๆเนี่ยพี่เนี่ยอาจจะมีแบบประมาณนึง
ครับ
แต่นิกกี้เนี่ยบ่อยมาก
โอ้โห อ่า
คือเดินสวนกันบนสะพานลอยปั๊บปิ๊งกัน
เออ
โดดลง
เฮ้ย
โอ้ไม่ใช่อย่างนั้น
หน้าเลยเป็นอย่างนี้
ไม่ได้อย่างนั้น
เฮ้ยเฮ้ย พี่รู้ชมว่าหล่อด้วยเห็นไหม
ฮะ
ใช่รอรอรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นคุณรุจครับพี่ข้ามเรื่องของพี่อยู่นะฮะ
ครับครับ ยังไงครับ
มีไหมครับประสบการณ์ความรักของพี่
ความรักที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติกระทันหันเนี่ยนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยเวลาเจอกับใครสักคนที่ถูกใจถูกชะตาเนี่ยมันมันต้องรู้สึกแบบปิ๊งอ่ะ
ครับ อืม
ฮะ
ถูกไหม
มันตรงรุ่น
เขาบอกว่า
เพราะงั้นผมว่าทุกคนต้องเคยมี
มันตรงรุ่น
ล่าสุดเนี่ยพี่ถึงไปไหว้ขอพร
โอ้โห
โอ้โห
ขอความรักเลย
โอ้โห
จริงไหมเนี่ย
จริงไหมครับพี่รุจ
คุณแก้ข่าวครับคุณรุต
จริงไหมครับ
คุณรุตแก้ข่าวครับผม
เฮ้ยพี่อย่านอกกล้องวะ
จริงไหมครับพี่ปราโมทจริงไหมฮะไปไหว้ขอพรเลย
จริงครับผม
โทษนะครับนี่มันช่วงแก้ข่าวใช่ไหม
จริงไหมครับพี่รุจ
แต่มันเป็นข่าวเรื่องจริงครับ
เรื่องจริงฮะ
จริงเหรอ เหรอ
ผมขอบอกเลยนะครับว่าเห็นว่าคุณรุตหน้าตาหล่อแบบนี้นะฮะครับ
ใช่ใช่ อะไรครับ ครับ
เขาโสดครับผม
จริงเหรอ
โสดจนถึงขนาดเนี่ยเพื่อนช่วยไม่ได้
ฮะ
ต้องขอพระแล้วทีเดียว
ขอพระ
ใช่ครับผม
คือ คือไม่ได้ด้วยวิธีการไหนก็ต้องเอาด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
ครับ
ถูกต้องครับผม
จริงๆนะครับก็จริงๆแล้วไม่มีอะไรจริงๆก็เหมือนกับเราไป
ถึงขนาดไปไหว้พระ
ไปสักการะพระตรีมูรตินะฮะที่เซ็นทรัลเวิลด์
ครับ อืม
ใช่
ดังเรื่องความรักอยู่แล้ว
พี่รุจเนี่ยหล่อแต่น่าสงสารมากผมเจอพารากอนทุกครั้งอยู่กับเพื่อนชายตลอด
ครับ
อ๋อก็ได้ไงฮะพอ
นี่แบบ
อาจจะไม่ใช่เพื่อนก็ได้นิกกี้
ไหว้พระแล้วก็ได้เพื่อนชายมาแทนครับผม
นี่คือเพื่อนชายสี่ห้าคนชายโสดตลอด
เออ
บางทีอาจจะใช่เพื่อนก็ได้
ไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนนิกกี้นะฮะ
ครับผม
ที่รู้เจอนิกกี้ที่พารากอนเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะ
เป็นไงฮะ
เดินมากับผู้หญิงไม่ซ้ำหน้าเลย
โอ้เอาแล้ว
เอาข้าวไปที่พี่โอ๊ตปราโมทย์ปราโมทย์ดีกว่า
เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วอันนี้นี่
อะไรฮะนิกกี้
ครับข้าวไปที่พี่โอ๊ตดีกว่า
เราก็เจอพารากอนกันบ่อยนะครับ
นะฮะเออ
ครับ เดี๋ยวผมพูดให้พี่โอ๊ตเมื่อกี้บอกว่าเห็นเรื่องความรักมาดีนะฮะ
ครับผม ครับ
พี่โอ๊ตนี่เห็นอย่างนี้นะครับบอกว่าจริงๆแล้วนะเป็นคนที่บอกว่าเป็นคนปากแข็ง
ครับ รักแฟนมาก
ปากแข็งมากด้วยใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
ต้องถึงกับวานเพื่อนนะครับถ่ายคลิปวิดีโอไปง้อแฟนจริงเปล่า
เหรอ
เรื่องนี้เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังเดี๋ยวได้เงียบเงียบไปเงียบไปเงียบไป
ข่าวลือ ข่าวลือก็คือข่าวลือ
นะฮะ ครับไม่จริงไม่จริง
ข่าวลือ
ผมเนี่ย ประสบการณ์กับตัวเองเลย
นี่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 ยังไงฮะ
คือตอนนั้นเนี่ยไม่รู้จักกันใครคือโอ๊ตปราโมทย์วะ
ครับ
เออ
เออใครวะ
ไม่รู้จัก แต่วันนั้นเนี่ยนะครับพอดีมีคอนเสิร์ตอ่า Extra Love by Fongbeer นะครับเมื่อเมื่อเมื่อประมาณปีสองปีที่แล้ว
รุด รุด รุดจำโอ๊ตไม่ได้เหรอ
นะครับจำไม่ได้ครับ
นี่โอ๊ตคนเดิม
จำไม่ได้ครับ
โอ๊ตเพื่อนรุดไง
ปกติมันผอมกว่านี้นะฮะตอนนี้มันกินอาหารทะเลครับ
รุดจำโอ๊ตไม่ได้จริงๆเหรอ
ดีกินดี
บวม
รุดจะพูดจริงๆเหรอรุดจำโอ๊ตไม่ได้จริงๆเหรอ
เอาเล่าต่อเล่าต่อ นะครับจากนั้นนะฮะก็คือเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ครับผม
คือเหมือนกับเคยเดินแบบเคยรู้ว่าเขาร้องเพลงมาก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่า
เปลี่ยนจากคนรู้จักเป็นคนคุ้นเคย
ครับ
ไม่เคยรู้จักกันอ่ะ อยู่ดีๆวันหนึ่งเนี่ยก็มีคนมาติดต่อบอกว่า เฮ้ยพี่รุจตอนนั้นอยู่กับพี่เอ็มแต่ละคนด้วย
ครับผม
บอกว่าพี่รุจพี่เอ็มเนี่ยนะครับช่วยอัดคลิปขอโทษแฟนให้หน่อย
โอ้โห
เพราะว่าโอ๊ตเนี่ยจะเอาไปใช้แบบเหมือนกับง้อแฟน
โอ้โห
แล้วไม่ใช่แค่เราสองคน
ฮะ
คือขอทั้งตึก
ทั้งตึกเลย
คือตัวเองไม่พูดคนเดียว
อืม
ขอให้ทั้งตึกช่วยพูดแทน
คุณนิกกี้เคยคุณนิกกี้เคยโดนขอไหม
ช่วยง้อแฟน ไม่เคยนะครับ
เป็นข่าวลือบนผมบอกแล้วไงฮะ
แต่ทุกคนอาจจะเคยโดนขอ
ถ้าทั้งตึกมันต้องทุกคน
เล่าต่อครับพี่ครับ
ครับ
เป็นไงครับเป็นไงบ้าง
ไม่มีอะไรครับสุดท้ายแล้วตอนนี้เลิกกันยัง
ไม่แล้วไปทำอะไร
เออ
เอออยากรู้ว่าทำอะไร
อยากรู้ว่าไปทำอะไรอ่ะทำไมถึงต้องขอร้อง
ทำไมอ่ะ
เออทำไมถึงทำไม
ขอโทษใหญ่ขนาดนั้น
อันอันนี้รายการอะไรอะฮะ
ถึงต้องไป
พี่ไปทำอะไรมาครับ
พี่โอ๊ตทำไมอ่ะพี่โอ๊ต
คำถามว่าพี่ไปทำอะไรมาครับถึงต้องมีการขอโทษ
ทำไมถึง ทำไมต้องต้องต้องง้อแฟน
มันก็ทะเลาะกันเรื่อง
ขอโพยภัย
อ๋อเห็นไหม
ปกติคนเรา
เป็นเรื่องคนสองคน
เป็นเรื่องจริง
มันเป็นเรื่องของคนสองคนก็อยู่ด้วย
ไม่มี
ครับ
กันมัน
ก็เป็น
ไม่มีคนที่
ลิ้นลิ้นกับฟัน
เรื่องใหญ่
สามนะไม่มีคนที่สาม
อ่า
คนที่สามคือใคร
แล้วแล้ว มีคำถามว่าที่ขอไปทั้งหมดเนี่ยครับได้ผลไหม
พี่เบียร์ ผมเป็นศิลปินในค่ายของพี่นะ
พี่เดาพี่เดา
พี่เดา
พี่เดา
โอ้ยนี่ก็เอาเรื่องจริงมาพูด
อ่า
เดาถูกอ่า
เล่นเนาะดีดีนะเป็นหัวหน้าเนี่ยมาอย่างนั้นน่ะแม่
อ่า
ทำไม
ยังไง
ขอโทษครับพี่
อ่า
อ่า
ตอนนี้คืนดีกันแล้ว
คืนดีกันแล้ว
ครับ
แล้วเลิกยังครับ
ครับ
ยังไม่เลิก
ไม่เลิก
เลิกกับแฟนหรือว่าเลิกนิสัย
ครับ
แต่
เฮ้ย
นิสัยแบบนั้นเลิกหรือยัง
ผมไม่ใช่คนเจ้าชู้
ไม่เจ้าชู้
แต่อัธยาศัยดีครับผม
อ่าเป็นคน friendly
เออเวลาคุยเออเวลาคุยคุยปุ๊บเอ้ยเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ผู้หญิงเขามีใจให้เราหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เขาอาจจะชอบที่เราเฮ้ยคารมดีก็ได้
ครับ
โอเค
ใช่ครับผม
แค่ผ่านทางเฉยๆไง
เป็นคน friendly ไง
ใช่
ครับ
เฮ้ย
ใช่ครับผม
เป็นคน friendly นะครับ
เอาคนอื่นบ้างหน่อยคนอื่นบ้างมีไหม
เราเปลี่ยนเรื่องดีกว่าฮะ
ถัดมาถัดมา
ตอน
พอ
พี่พลอย
นี้พี่พลอย
ยพอย
พี่พลอย
นะครับนั่งไม่ติดแล้ว
มาไอ้พอย
พี่พลอย
ไอ้ฟอย
มา
เขาบอกพี่พลอยเนี่ยสาวเยอะปี
มั่ง
โอ้โห
ครับโอ้โหเลย
นี่ กล้องอยู่ไหนฮะกล้องอยู่ไหนฮะกล้องอยู่ไหนฮะ
ฮะขนาด
ผม ผมขอบอกตรงนี้เลยครับว่าคุณพลอยเนี่ยเปลี่ยนผู้หญิงบ่อยกว่าเปลี่ยนรองเท้าอีกนะฮะ
จริงเหรอ
นะฮะแฟนๆ
ไม่ซ้ำ
ผู้หญิงทุกคนครับถ้าเกิดเห็นหน้าพี่พลอยนะฮะจำเลยนะครับเขาเป็นคนเปลี่ยนผู้หญิงบ่อยมากครับ
ครับ
ครับผม
นะฮะ ขนาด
ไม่จริงครับ
ถึงแล้วถึงขั้น
ครีเอทีฟ ครีเอทีฟบอกว่าพี่เคยจีบเขามาแล้วจริงไหมฮะ
ถึงขั้น
เห็นเนี่ยสวยๆนั่งอย่างเงี้ยไม่ได้เลยดีโอ้โหเนี่ยไม่ได้
น้องฝึกงานนะครับน้องฝึกงานนี่นะฮะถึงกับว่า
นี่ฮะมาลากมาเลยลากมาเลยเคยโดนจีบ
ครู ถึงกับเอาปากกา
พี่เคย
ไหมครับ
นะครับชี้หน้าพี่นะฮะ
จีบเด็กจีบไหมฮะเคย
ไม่เคย
พี่เคยจีบเด็กฝึกงานคนนี้จริงไหมฮะ
คนนี้ไม่เคย
แต่รู้แต่รู้
อ่ารู้เขาเคยไปจีบใครเขาเคยไปจีบใคร
รู้ว่ายังไง
ต้องมีกระเหลี่ยมใน Facebook บ้างนะต้องมีมั่ง
ไม่มี
เขาเคยไปจีบใคร
แหมคุณพลอย
มีกระเหลี่ยงด้วยเหรอ
อันนี้อันนี้ไม่เคย
อ่าอ่า
อ่าอ่าอ่า
จีบ
แต่แต่อะไร
เคยเอามืออังอังไหม
ไม่เคยอัง
อ่า
ไม่เคย
นี่ถ้าแม่ดูอยู่ที่บ้านจะรู้สึกไงเนี่ย
อ่า
คือว่า
ครับ
เคย ชอบเพื่อนน้องเขา
อ่า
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 จบครับแค่นั้นครับ
อ่ากันแล้วนะครับอ่า
ครับ
แค่นั้นเหรอพี่แค่
ไม่มีอะไรอ่ะ
ผมบอก
นั้นเหรอ
เด็ก
แล้ว
ครับ
ไม่มีอะไร
เด็กฝึกงานแล้วก็เปรี้ยวเหลือเกิน
เบี้ยวถึงขนาดว่าพูดถึงพี่
อันตราย
ไม่ใช่ครับคือตอนผมมีแฟนนะผมก็รักแฟน
ครับ เออ
เข้าใจแต่ไม่มีแฟนก็ไม่ได้หมายความว่าสัมสอนได้ไม่ใช่
อ่า โอ้โห ใช้คำว่าสัมก่อนเลยเหรอวะ
ไม่ไม่ อย่าอย่าคุณอย่าไปทำแบบนั้น
อ่า
พูดนี่มันแบบ
คุณไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยคุณไม่มีแฟนแล้วคุณก็จีบไปทั่วมันไม่
อ่า
ไม่ได้
ถูก
จริงป่ะ
ไม่ได้
พี่เคยเห็นไหมครับ
คุณก็ต้องมีมารยาท
เวลาไปเล่นคอนเสิร์ตเห็นพี่เขาเคยจีบผู้หญิงต่อหน้าป่ะ
ครับ คือเขาไม่จีบผู้หญิงต่อหน้าแต่เขาจะแบบเล่นแล้วเขาจะมีแบบนั่นแหละ
อ่านะส่งสายตาส่งสายตา
อย่าเพิ่งไปดูเขาจะหันข้างนะหันข้างก็
ผมก็เพิ่งมาอยู่กับเขาได้ไม่นานฮะ
ครับผม
ไม่เห็นผมต้นช็อตนั้นตอนไหนฮะ
ผมเห็นคุณทุกงานแล้วคุณพลอย
ผมว่าอนาคตโลแฟตคงเป็นได้แค่นี้แหละครับ
ครับ เดี๋ยวผมสรุปผมกลับไปอยู่ที่เดิม
เห็นไหมฮะ
สบายใจ
พี่บอกแล้ว
ผมผมนี่ผมนี่เป็นคนรักแฟนอันนี้เป็นคนเจ้าชู้พออยู่ด้วยกันมันก็พอดี
ไม่ผมว่าพี่โอ๊ตพี่คบไม่ได้
ผมว่าบอกแล้วให้คุณอยู่เคลียร์ไปดีแล้ว
นะครับ
ดีแล้วทำไม
ทีมงานครับทีมงานอย่ามาสั่งให้ไปประเด็นอื่นนะฮะไม่ได้
มามามาพี่ฟิล์มมีไหมมีไหม
คือตอนแรกก็มองความรักสวยงามจนกระทั่งรู้จักคนเหล่านี้ ก็เริ่มรู้สึกว่า
นี้เป็นยังไงครับพี่ฟิล์ม
สอนสอนให้รู้จักคำว่า รักมันดีปะวะอะไรอย่างเงี้ย
อย่ามองฝั่งนี้ฮะมองข้างหน้า
ในบรรดาในบรรดาสามคนนี้ไม่นับพี่ฟองเบียร์แล้วกันเรายกให้คนหนึ่งนะครับใครเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดนะครับ
โอ้ย
คนรักคนดีนับพี่ด้วยอ่ะ
พูดตาย
นับพี่ด้วย
ไม่กล้านะพี่ ก็ก็ดูดูสูสีค่ะดูสูสี
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
ผมว่า
สูสี
ใครใครคนไหน
พี่สูสีกับมันเหรอครับ
คนไหนคบได้ที่สุด
จริงๆคำว่าดูคำว่าดีเนี่ยคำว่าดีอาจจะเลือกยาก
คนไหนคบได้ที่สุด
ชั่วที่สุดดีกว่านิกกี้
ไอ้นี่แหละครับ
ไอ้พอยบอกแล้ว
คนไหนคนไหน
นิสัยแบบนี้ฟิล์มเห็น
ถ้าเกิดเป็นผู้ชายที่ผู้หญิงไม่ควรเอาเป็นแฟนคนหนึ่ง
คนนี้ครับ
แคนดิเดตเลยสองคนนี้
เดี๋ยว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  นี่ไล่เนี่ย
แล้วทำไมต่างก็บอก
ไม่ใช่ว่าหล่อแล้วก็นิสัยดีเสมอไปนะ
เฮ้ยอะไรวะ
นิสัยอาจจะไม่ได้ดีเหมือนหน้าตา
คิดว่าเป็นใคร
ไอ้พอย
หาเรื่อง
โอเคขอโทษด้วยกันเราต้องจับมือกันดีวะ สรุปมันนี่แหละ
คนไหน
มันนี่แหละไม่ดีครับ
คนไหนคน
พี่ไม่เลือกได้ป่าวะ
ไม่เลือกสักคนหนึ่งเลย
โอเคถือว่าเท่าเทียมกันเท่าเทียมกัน
เขาไม่เลือกนาย
ถือว่าดีเหมือนกัน
ไม่ไงเดี๋ยวเสียใจไงเดี๋ยวตอบใครคนใดคนหนึ่งแล้วจะเสียใจ
เราไม่ยุ่งกับประเด็นนี้แล้วเราไม่อยาก
โอเค
เราอยากคุยเรื่องผลงานของ
เราเปลี่ยนประเด็นดีกว่าก่อนที่ศิลปินจะขายไม่ออกกันนะฮะ
เราอยากจะคุยเรื่องผลงานของเรา
นะครับทีมงานเรารู้มาว่า
ว่า
อัลบั้มนี้เนี่ยพี่ฟองเบียร์จะใช้ สาม ศิลปินต่อหนึ่งซิงเกิลทุกเพลงจริงไหมฮะ
ถ้าเป็นไปได้
ครับครับเพราะอะไรถึงต้องสามศิลปินนะพี่
เพราะว่าปีนี้ V Record ครบรอบ สาม ขวบพอดีฮะก็เลยอยากจะทำโปรเจกต์อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเลข สาม
ครับ
แล้วเราทำงานมาหลายปีอะเรารู้จักคนเยอะขึ้นทุกวันทุกวัน เราก็อยากให้คนที่เรารู้จักกันนะเขาได้มาเจอกันด้วย
ครับผม
จะได้มาเกิดอะไรสนุกสนุกๆซึ่งกันและ
พี่ครับ นี่แหละฮะ ผมไม่รู้จักไอ้เนี่ยครับ เสียใจมากจริง
มาเจอคนแบบนี้แล้วทำไมเพลงแรกกระทันหันถึงต้องใช้พี่รุจใช้โลแฟตแล้วก็ใช้พี่ฟิล์มมาพี่
เพราะว่าโลแฟตกับฟิล์มเป็นเด็กใหม่ของบริษัทเรา ซึ่งเราต้องการให้ให้คนได้เห็นว่าสองคนเนี้ยเขามาเซ็นสัญญาอยู่ที่นี่แล้วนะ แล้วเขากำลังจะมีผลงานกับที่นี่แล้วนะ ส่วนรุจเนี่ยก็เพิ่งได้มาทำงานกับที่ V Record ครั้งแรก ซึ่งก็ถือว่าโอเคอาจจะเก่าจากที่อื่นแต่ก็ใหม่สำหรับที่นี่ ก็กำลังจะมีงานของตัวเองเหมือนกัน ซึ่งทั้งสามคนนี้ปีนี้จะต้องมีแน่ๆก็เลยให้ทุกคนรู้ได้เห็น
เหมือนเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับ V Record
เออปีนี้มี
ได้ยินแล้วใช่ไหมได้ยินแล้วใช่ป่ะ
นายมีแผนเตรียม
จำเอาไว้ด้วยนะเดี๋ยวเวลามาโปรโมทอีกจะได้บอกเฮ้ยพี่เพลงนี้ปีนี้มีนะ
ปีนี้มี
นายวางแผนไว้แล้ว
แต่นี่
หัวหน้า confirm แล้ว
นะฮะเมื่อกี้เมื่อกี้มีคนได้ดีไปแล้วพาดหัวข่าวที่สองนี้ไม่ค่อยดีกับบางคนนะฮะ
ครับผม
บอกเลยครับว่าพี่รุจนะครับ เกือบโดนเขี่ยออกจากการซิงเกิลเปิดตัวแรก LovePill สองนะฮะเหตุเพราะความสูงเกินมาตรฐาน
จริงไหมฮะ
จริงไหมครับพี่ฟองเบียร์
ผิดเราอะนะ
จริงครับ
จริงเลยเหรอฮะ
จริง
ในอัลบั้มนี้คือพี่รุจตัวสูงสุด
คือจริง
ในในเพลง
ในเพลงนี้
ๆจริงๆจริงๆทุกคนเขาบอกว่าผมพิการครับ
ทำไม
สูงด้วยนะครับหน้าตาดีด้วย
ไม่รู้มาตรฐานอยู่ไหน
เราสามคนเนี่ยยืนด้วยกันเนี่ย
ครับ
โอเค
มันเป็นมาตรฐาน
พวก
มาตรฐานชายไทยต้องแบบนี้
ประมาณนี้
ครับ
ดูมาด้วยกัน
ไอเนี่ยอะไรพิการซ้ำซ้อน
ใช่ทำไมครับ
สูงก็สูงหล่อก็หล่อ
ซ้ำซ้อนด้วย
ซ้ำซ้อนโอ้โห
โอ๊ตครับ
สูงอะไรขนาดนั้นน่ะไม่เกรงใจเพื่อนเลย
โอ๊ต โอ๊ตบอกซิว่าชาติที่แล้วโอ๊ตเป็นอะไรมาก่อน
พี่โอ๊ตบอกเลยชาติที่แล้วนะฮะ
ใช่
พี่โอ๊ตครับ
ไม่คือนี่ที่บ้านผมนะทุกคนเนี่ยสูงโปร่งหมดเลยนะฮะ
ใช่ครับ
แต่ตอนคลอดออกมาเนี่ยหมอทำหล่น คอเลยย่นเลยที่บ้านนี่ร้อยแปดสิบหมด
ดูจากแม่เขาก็รู้อยู่แล้ว
หน้าฝรั่งอ่ะหน้าฝรั่ง
ใช่
คุณพ่อเป็นอะไรครับ
คุณพ่อเป็นแขกครับผม
แล้วคุณแม่ล่ะฮะ
เจ้าของร้านรู้จักกันเลยรู้จักกันได้รู้จักกันไอ้นี่รายการเด็กโอ้โห
ดีดี
อะไรเนี่ยรู้จักกัน
ครับมา
ที่บ้านเนี่ยตัวสูงหมดเลย
ตัวสูงหมดเลย แล้วพอเด็กๆพอโตมาอีกหน่อย ล้มในห้องน้ำอีกทีนี้กระดูกสันหลังมันก็เลยขยับเข้าไป
ชีวิตพี่นี่น่าสงสาร
โอ้นิกกี้
ทุกวันนี้ไม่สูงขึ้นเพราะเดินลงบันไดอยู่นะฮะ
พี่ฟองเบียร์ต้องพาเขามาอยู่นะน่าสงสาร
พี่เบียร์ครับต้องหาเพลงดีให้นะครับ จะได้ตังค์ไปรักษาตัวเอง
โอเคบ้างงั้นพูดถึงเรื่องเพลงดีกว่าครับถามว่าทำไมเพลงกระทันหันเนี่ยครับต้องเป็นสามศิลปินนี้ครับ
ก็ตอบไปแล้วไง
ตอบไปแล้วไง
อีกสักรอบก็ได้ครับอีกสักรอบก็ได้
เมื่อกี้เขาบอกแล้ว
เพลงมาแล้วไง
นี่ไง
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับผมใจเย็น
เออเอออันนี้ผมจะเออตอบแล้วจริงด้วย
คนไม่ฟังไงนี่คนฟังมันจะเป็นอย่างนี้
ไม่
พี่ฟองเบียร์ครับทำไมถึง
อยากเล่นกับฉลามอยากเล่นกับฉลาม
เออ
อ่ายังไงนะ
นะครับเรื่องคนไม่ฟังไง
ไม่ก็ฟังอยู่ฟังการลดตัวของพี่อยู่
สรุปว่ามาตรฐานคืออะไรไม่มีมาตรฐาน
มาตรฐานอยู่ที่ความพอใจของเราครับเพราะว่ามันชื่อโปรเจกต์ by ฟองเบียร์
ครับ
คือสอง by ฟองเบียร์อยู่ที่ความพอใจการทำตัวดีของแต่ละคน
ครับผม
พอดีตอนตอนที่รู้จักโอ๊ตอ่ะเป็นคนดีมากนะ
ตอนนี้นะฮะ
อ่ะแล้วตอนนี้เป็นไงฮะ
คือเพลงปล่อยไปแล้วก็เสียใจนิดนึง
จะเป็นซิงเกิลสุดท้ายของเขาในอัลบั้มนี้
เฮ้ยเขาพูดอยู่เมื่อกี้ว่ามีอีกไงนี่อย่าไปขยี้สิ
เขาดูจากความพอใจไง
ตอนมาออฟฟิศตอนแรกเรียบร้อยมากเลยนะเป็นคนเรียบร้อยมาก
ฮะ ตอนนี้เริ่มซ่าไง
อยู่ไปตัวตนเริ่มออก
เพลงดังก็เริ่มเปรี้ยวธรรมดา
เพลงดังก็เริ่มเปรี้ยวเป็นธรรมดา
น่ารัก
รุดเสมอต้นเสมอปลาย
ครับผม
ดีเสมอต้นเสมอ
ชอบฟิล์มนะครับฟิล์มนะครับ
ก็ก็ยังยังไม่เห็นท่าแท้
ครับผม
เพิ่งมา
พี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม
ตอนนี้พี่พลอยมองตาว่าจะพูดถึงเรายังไงอยู่นะฮะ
เขา
ฟิล์มก็น่ารัก
เขาเพิ่งมายังเป็นคนดีอยู่
ยังเป็นคนดีอยู่
อีกสักพักไม่แน่
แล้วคนหลังครับพี่นั่งมองอยู่แล้วยังไงเนี่ย
ช่างมันเถอะครับ
ไอ้นี่เร็วอยู่แล้ว
ก็เลยจับคู่กันเป็น low fat นั่นแหละ
ครับผมมาพูดถึงความหมายของเพลงกระทันหัน
ไม่ไม่ไม่ได้อ้วนเตี้ยต่ำเตี้ยนะ
ต่ำเตี้ยด้วย
ครับนิสัย
ต่ำเตี้ยด้วยอ่ะเมื่อกี้คุณน้าเขาถาม
ครับผมความหมายของเพลงนี้ครับกระทันหัน
ใครใครอยากพูดไหม
ผมว่าผมนั่งเฉยๆนะครับผมอยากผมอยากคุยเรื่องผลงาน
พี่ฟิล์ม
ครับผม
พี่ฟิล์มพูดพี่ฟิล์มพูด
อ่าให้พี่ฟิล์ม
เป็นแผนกสาระใช่ไหม
ครับ
โอเคก็เพลงนี้จะมีเนื้อหาพูดถึงเรื่องความรักที่มันเกิดขึ้นมาแบบกระทันหันนะคะ แบบว่า puppy love อะ
ครับ
แบบว่าใครๆก็เกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเพลงที่ฟังแล้วยิ้มยิ้มตามสไตล์ผู้ชายโรแมนติก
แย่ โรแมนติก
แรงบันดาลใจของพี่ฟองเบียร์กับเพลงนี้เพราะอะไรครับพี่เดินไปเจอใครหรือเปล่าแล้วแบบกระทันหันป่ะเกี่ยวป่ะ
อาบน้ำอาบน้ำอยู่
สบู่ตกกระทันหันอีกแล้วโอเคแล้วพี่รู้สึกยังไง
ลูกลูกพี่ผมนี่ไม่ใช่ภาพเอาพี่พูดไปเลยฮะ
ไม่อาบน้ำที่บ้านกำลังถูตัวอยู่
แล้วหันไปเจอครับ
แล้วก็
แล้วก็สบู่หล่น
เพลงขึ้นมาไม่หันในห้องน้ำไม่มีอยู่คนเดียวอยู่ในห้องน้ำคนเดียว
โอเค
ห้องน้ำก็เล็กอยู่แล้วอยู่ใครล่ะ
ผมชอบมากแต่ว่าเพลงนี้ก็น่ารักดีเพราะว่าบางทีเราอาจจะชอบใครบางคนโดยเราไม่รู้สึกตัวก็ได้
ครับ
ไม่รู้สึกตัวเลยนะฮะ
เขาเรียกว่าเป็น love at first sight ไง
คือไร้ไร้สติอย่างเงี้ย
อาการตกหลุมรักแบบกระทันหันไงนะครับอ่าวันนี้นะฮะสาระจะไม่ค่อยมีพาดหัวข่าวต่อไปครับพี่ฟองเบียร์ฮะทุ่มเงินนับล้าน จ้างศิลปินกว่า สามสิบชีวิตสามสิบชีวิตนะครับ มาแสดงใน เอ็ม วี กระทันหันจริงไหมฮะ
ครับจ้างจริงเปล่า
จริงๆนะครับ ถ้าถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเนี่ย
ครับ
แกรมมี่เป็นบริษัทที่ดีมาก
ตอนนี้พี่ด่าบริษัท
อ๋อเหรอ อ๋อไม่ใช่
ด่า
บริษัทก็ดีอยู่แล้วบริษัทดีอยู่แล้ว คือก็คือเราให้เงินขนาดนี้ไง
ผมว่ายิ่งคุยยิ่งไม่ปลอดภัยว่ะ
เฮ้ยอย่ามาซูมผมมากนะ
ครับ จริงไหม
ไม่จริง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 จริงจริง คือจริงๆอ่ะงบทำ เอ็ม วี อ่ะเราก็มีในงบมาตรฐาน แต่ว่าเราต้องการนักแสดงที่มันเหมือนครอบครัว ปีนี้มัน สาม ปีวีเรคคอร์ดซึ่งซึ่งถ้าสมมุติว่าเราต้องใช้เงินจริง ๆ ในการจ้างทุกคนอ่ะมันเป็นล้านแน่ๆอยู่แล้ว ซึ่งซึ่งมันไม่มีใครให้หรอกเงินขนาดนั้น
เยอะมาก
ดังนั้นครับทางออกคืออะไรอ่ะ
คนเดียว
ดังนั้นดังนั้นดังนั้นจึงต้องบอกว่ามาเล่นเถอะถ้าไม่มาปีหน้าจะไม่มีงานออกกันนะทุกคน
เอาละนี่คือการบังคับ
มาด้วยใจอันนี้มาด้วยใจ
มาด้วยใจ
ทุกคนมาด้วยใจ
ไม่ไม่ไม่มีใครแสดงหน้าตาไม่พอใจเลย
มาด้วยใจที่คิดว่า
เต็มใจมากจริง
ทุกคนมาเพื่อนายฟองเบียร์
เต็มใจมากครับ
นะฮะแล้วพูดถึงเนื้อหามิวสิกวิดีโอหน่อยครับ เนื้อเรื่องเป็นยังไงครับพี่
เป็นนักศึกษา ครับเพราะว่า สาม ขวบของวีเนี่ยถ้าเป็นอายุคนมันก็เหมือนเด็กที่จะได้ออกจากบ้านไปเข้าโรงเรียนอนุบาลละเราก็เลยรู้สึกว่าบริษัทเราอะอายุเท่ากับคนที่ต้องออกไปเรียนหนังสือแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ชวนทุกคนว่าเรากลับไปวัยเรียนกันไหมเพราะความรักแบบกระทันหันในวัยเรียนมันเกิดขึ้นง่ายสุดไงเพราะมันเจอคนเยอะอยู่ในห้องเรียนเดี๋ยวเจอเพื่อน sec นู้น sec นี้เจอเพื่อนทำโรงอาหารอะไรเงี้ยทุกคนก็เลยกลับมาเป็นนักศึกษาหมดเลยแม้แต่พี่ก็เป็นนักศึกษาด้วยนะ
นักศึกษาด้วย
ทำไมหน้าตาเยอะเย้ยอย่างนั้นนะ
นานๆทีนานๆทีไงย้อนวัยย้อนวัย
แล้วมีอาจารย์เคนวงซิล
อาจารย์เคนวงซิล
เล่นเป็นหมอ
เล่นเป็นอาจารย์เล่นเป็นอาจารย์หมอ
ทำไมถึง อาจารย์เคนเป็นอาจารย์หมอฮะ
เพราะว่าไม่มีใครพูดเก่งเลย
อ๋อพี่เคนเนี่ยเป็นพิธีกรไง
จริง ๆ โอ๊ตอ่ะพูดเก่งอย่างโอ๊ตเป็นได้แต่โอ๊ตต้องร้องไง
ครับ
ก็เลยก็เลยเคนต้องเป็น ตอนแรกก็เถียงกันระหว่างเคนพี่ชุซิล
ครับ
พี่ป๊อกซิล
ครับ
ดูแล้วสองคนนั้นไม่น่าเป็นอาจารย์นะ
ไม่ได้ไม่เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้หรอก
ไม่น่านับถือ
อาจารย์เคนเนี่ย
อาจารย์เคนอาจารย์เคนดีสุด
แล้วได้นางเอกเอาน้องอลิสทอย
ใช่
มาเล่นเป็นนางเอกทำไมต้องเป็นน้องอลิสครับ
เรียกว่าจ้างน้องอลิสทอยดีกว่าเรียกว่าเอาน้องอลิสทอย
จ้างน้องอลิสทอย
จ้างน้องอลิสทอยไปจ้างน้องอลิสทอยนี่เสียตังค์
ครับ
ทำไมมีเสียตังค์คนเดียวด้วย
ทำไมถึงต้องเลือกน้องอลิสฮะ
คือจริงๆเขามีคนมาให้เรา cast ให้ดูเต็มเลย
ครับ
แล้ววันนั้นอะผมอยู่พัทยาอยู่ที่พัทยา
ครับ
ซึ่งวันนั้นไปเล่นคอนเสิร์ตกับ เอ บี Normal พอดี แล้วก็นั่งนั่งดูใน iPad อะนั่งดูรูปทุกคน แล้วผมกับกวางก็เห็นตรงกันว่าคนเนี้ยน่ารัก
อ่า
ตัดสินแค่สองคนเอง
กับพี่กวาง เอ บี Normal
แต่ว่าโปรไฟล์โปรไฟล์ที่ส่งเข้ามาตอนนี้ยังมีเก็บอยู่นะ
ที่เหลือ
รับหลัง
อยู่ไม่ได้ลบ
เดี๋ยวเลือกใช้เรื่อยๆ
ใช้มาใช้ทำไม
ใช้ถ่าย เอ็ม วี
มี
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ตัวต่อไปเพลงพี่ไงตัวต่อไปไงเออ
เนี่ยมีวิสัยทัศน์ครับผม
ปีหน้าปีหน้า
ปีหน้าเลยแหละครับ
แล้วถ้าเกิดในมิวสิกวิดีโอเอาตามเนื้อเรื่องใครเป็นพระเอกครับพี่เพลงนี้
ครับ
ก็ต้องเป็นพระเอก เอ็ม วี เลยครับ
คือ
ชื่อ
น้อง
ชื่อน้อง เอ็ม ดี
อ๋อน้อง
ชื่อน้อง เอ็ม ดี เอ็ม ดี คือทุกคนที่เห็นนั่งอยู่เนี่ยแล้วก็ทุกศิลปินอ่ะเป็นแค่กองเชียร์
ไฮยีน่าแค่
เป็นตัวยุ
น้องอลิสอย่างเดียว
ไม่ใช่ครับ เป็นเพื่อนเราเป็นเพื่อนเราคอยยุคอยชงให้เขารักกัน
เป็นตัวยุเป็นตัวยุตัวบิวตัวบิว
ครับ แต่เมื่อกี้นี่พูดถึงพระเอกไปแล้วนะฮะเรามีพาดหัวข่าวเหมือนกันบอกว่าพี่โอ๊ตปราโมทย์นะครับแอบเปิดซิงพระเอก เอ็ม วี ก่อนจะได้เข้าฉากกุ๊กกิ๊กกับนางเอกตัวจริงครับ พี่ไปทำอะไรเขามา
ผมต้องบอกตรงนี้ก่อนว่าผมยังไม่ได้ jailbreak นะฮะ ไอการเปิดซิงของผมเนี่ยคือมันต้องมีซีนที่เราเนี่ยแกล้งพระเอก
ครับ
โดยการที่เราเนี่ยเอานิ้วเนี่ยไปจูรุตน้องเขา
ครับผม
เจ๊จู
แมกนัม
อะไรครับ
จูรุตนี่คือเป็นคำกริยาในการที่เอานิ้วจิ้มเข้าไปในสิ่งสิ่งหนึ่ง
ที่ไหน
มันจะดัง
ตรงไหนครับ
รุต
ตรงไหนครับ
ตรงจักรแล้มั้งฮะ
รูหูมั้ง
รูหูมั้งฮะ
จิ้มรูอ่ะจิ้มรู
ไอช็อตจิ้มเนี่ยไม่เท่าไหร่ไอตอนแรกเราก็จิ้มเบาๆแล้วกลัวน้องก็เจ็บเราก็เราก็งอนิ้วนิดนึงหลังๆพี่พุ่มกลับเดินมาบอก โอ๊ตพี่ขอแน่นๆพี่ขอเน้นๆแล้วขอโทษนะครับไม่ใช่ไม่ใช่
ๆเอาแบบเต็มเหนียว
take เดียวนะครับผมประมาณหกทีได้
ยังไงฮะ
แรกๆน้องเขาเอ้ยเอ้ยพอสักสี่ห้าเด้ออืม เริ่มเฮ้ยมันเสียงเปลี่ยน
ไป
เฮ้ยทำไมทำไม เอ็ม ดี เสียงเปลี่ยนตอนแรกชอบเอ้ยพี่เอ้ยแล้วเรา ก็เพลินเหมือนกันน้องเขาบอกเพลินเหมือนกัน
พี่พี่
พี่ก็ซัดเข้าไปเลย
พี่เพลินไหมพี่เพลินไหม
เพลินพี่ก็เพลิน พี่ก็ปั๊บพี่ก็มาปาดจมูกพลอยต่อ พลอยบอกโอเค
ชอบกิน
ชอบกินครับ
กินมันนิ่มนวลอบอวลเหลือเกิน
มันหอมกรุ่นครับผม
นะครับเราพูดพูดถึงนะฮะ เอ็ม วี ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะได้เห็นแบบช็อตหวาน
ๆใช่ครับผม
เอ็ม วี ด้วย
ถูกต้องคือคือ เอ็ม วี นี้นะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยดูเพราะว่าคือแฟนๆของพี่ๆวง เอ บี Normal วง Zeal วง Yesterday หรือใครก็ตามที่อยู่ในบริษัทเราจะได้เห็นแต่ละซีนที่ทุกคนเนี่ยได้มาสนุกกันได้มาแต่งชุดนักศึกษา อย่างเห็น เอ บี Normal เนี่ยลุคอาจจะดูเหมือนนักศึกษาเนี่ยที่ซิ่วมาประมาณทั้งสิบรอบได้ นะครับผมอาจจะมีบางคนเนี่ยรอยสักเต็มตัวแต่บอกน้องๆจะบอกน้องๆก่อนว่าพี่เขาไม่ได้สักนะครับผมนอนทำสื่อพิมพ์มา
หมึกเลอะ
หมึกเลอะหมึกเลอะล้างไม่ออกใช่ครับผมคืออยากให้ติดตามดูกันแล้วแต่ละคนน่ารักมากประกอบมาใส่ชุดนักศึกษาแบบบางคนแบบดูแบบน่าจะผ่านเป็นสิบปีอ่ะ แล้วใส่ชุดนักศึกษาแล้วเป็นนักศึกษาแพทย์นะคุณเอ้ย โอ้ธรรมดาที่ไหน
เรียบร้อยสุดอ่ะกับสุดที่สุดมาใส่ชุดเรียบร้อยอ่ะ
อย่างเช่นพี่ฟองเบียร์เนี่ยเกินสิบปีแน่ๆ
โอ้โหใช่
วันนี้นะครับถือว่า ได้ความไม่มากก็น้อยอ่ะพี่ขายเพลงหน่อยครับพี่ฟองเบียร์ฝากหน่อย
ก็ให้รุจพูดเลยครับ
พี่รุจครับ
ครับ
จะจะหลับผมด้วย
นี่เป็นเพลงแรกนะครับในอัลบั้ม Project Love Pill by Fongbeer นะครับซึ่งหลายคนก็อาจจะกำลังรออยู่เพราะว่าชุดที่ผ่านมาชุดแรกเนี่ยนะครับฟอง
ผม
Love Pill หนึ่งเนี่ยนะครับเป็นเพลงที่แบบดังมากๆหลายๆเพลงไม่ว่าจะเป็นไม่มีตรงกลางนะครับจากนี้เป็นนิรันดร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพลงนี้นะครับกระทันหันนะครับถือเป็นเพลงแรกด้วยยังไงก็ขอฝากทุกคนที่สนใจนะอยากจะฟังเพลงแล้วก็มีความสุขนะครับอยากจะมีความรักแบบกุ๊กกิ๊กในสมัยตอนที่เรารักใครสักคนหนึ่งตอนสมัยเรียนอยู่นะครับก็ลองฟังเพลงนี้ครับผม
ครับผม
เอ็ม วี
เอ็ม วี เราดูได้
วันนี้ครับ
รายการเลย
วันนี้เป็นที่แรกนะครับต้องติดตามครับผมในรายการ Live at G ของเรานั่นเองนะครับ
ครับผม
ก็ไปดูได้นะครับ
แล้วก็ Five Live คืนนี้ด้วยครับ
Five Live
อย่าลืม
เออใช่ต้องบอกว่า Five Live วันนี้นะครับตอนประมาณตีสี่ครึ่งโอ้ย
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะอันนั้นรายการธรรมะแล้วครับผมตีสี่
เที่ยงเที่ยงคืนครึ่ง
ทีวี
เที่ยงคืนกว่าแล้วถ้าเกิดอยากดาวน์โหลดเพลงนี้ครับพี่ฟิล์มครับ
ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งค่ะ แล้วก็ช่องทางดาวน์โหลดทาง iTunes ด้วยค่ะ
ครับ
Facebook ครับ
ข่าวสารค่ายครับ
facebook dot com slash project love pill ครับผมสามารถเข้าไปติดตามข่าวสารของพวกเราได้
ถูกต้องครับ
ครับ
ใช่ครับผม
ใน YouTube Channel ก็ได้ครับ
ใช่ครับผม
ครับ เข้าไปกด subscribe กันครับ
ใช่ครับผมไปติดตามคลิปมีคลิปเบื้องหลังสนุกๆเยอะแยะมากมาย
โอเคครับ แล้ววันนี้นะฮะก็ได้รู้ข่าวสารได้รู้แบบที่มาของเพลงนี้แต่ว่าก่อนที่ เอ็ม วี ออกเต็มๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะมีโชว์สั้นๆด้วย
ครับผม
เป็นโชว์สดๆเลยนะฮะ
ปิดเบรกกันเลย
ครับ
นะครับอ่ะเราดูนี่นะฮะ นี่คือโชว์น่ารักน่ารักนะครับ จากโปรเจกต์ Love Pill นะครับซิงเกิลแรก ชื่อเพลงว่ากะทันหันนะฮะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเชิญเลยครับ มา
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด เป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด ไม่สนว่าตอน
ไม่สนว่าตอนสุดท้าย
จะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้
แสดงความจริงข้างใน
ที่ฉันมีต่อเธอ
โอ้เพราะมากนะครับวันนี้
สองนะครับ
มีความสุขมากนะครับ ขอบคุณมากมากๆนะครับสัญญาว่าอัลบั้มออกเมื่อไหร่นะฮะ ผมซื้อของแท้แน่นอน ไม่ทรยศพี่ฟองเบียร์อยู่แล้ว
ครับผม
ว่าแต่ซิงเกิลหน้าของพระเอกมีนะครับ
ผมไม่ต้องขอพระเอกครับ ขอแค่เป็นลัทธิเขาพอแล้ว
เป็นเป็นเหาฉลามของเขาก็พอนะครับเอาวันนี้ขอบคุณมากครับโปรเจกต์ Love Pill สอง เอาไปพักเบรกทุกคน